สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ด่วนด่วนวันนี้จำเลยไปสมัครเรียนกฎหมาย นิติศาสตร์ โดยมีแดงใบเล่พาไปสมัคร แดงใบเล่ก็ฉลาดนะ ชมว่าจำเลยเก่งยังไงอย่างนี้ เหมือนหลอกใช้จำเลย ส่วนจำเลยก็นั่งเครียดๆเหมือนคนที่ไม่มีความสุข ถ้าเป็นคนที่อยากเรียนจริงๆ เขาจะตื่นเต้น ดีใจที่จะได้เรียน แต่จำเลยกลับดูเฉยๆ เหมือนขอไปที เพื่อนๆคิดว่าจำเลยอายุ 45 จะเรียนจบไหม หรือจะไปต่อด้านกฎหมายที่คลองไผ่ ดูเหมือนแดงใบเล่เอาหัวโขนมาสวมหัวให้จำเลยเพื่อต่อยอดธุรกิจ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า แก่เกินเก่งกว่าจะจบก็คงอีกนาน อี ไม่รู้จะจบ หรือเปล่า เห็นวันๆถนัดแต่ขอทาน ถ้าขยันเรียน คงไม่มีสันดานแบบนี้ ผู้มีแต่ความโลภครอบงำ ได้ดีเพราะมี FC ควาย คงได้แค่สมัครนะ คิดว่าดูถูกนะ ไม่มีดูผิดเป็นแน่แท้ มันคงขาดแดงใบเล่ไม่ได้นะ สมองฝ่อหมดแล้ว คิดว่าแดงใบเล่เป็นคนแนะนำให้จำเลย เรียนกฎหมายอย่างแรกต้องหัดเปิดประมวลกฎหมายให้เป็นก่อนนะลุง ลุงจบม.6 หรือยังนะ ถ้ายังต้องให้จบม.6 ก่อนนะ ถึงจะเรียนได้ เคยฟังข่าวว่าจบม.3 ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจบง่าย ทนายก็คงจะเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว เห็นมีแต่ทนายเยอะ เรียนทิพย์หรือเปล่าถ้ามันใฝ่ดีคงมีฝาบ้านก่อนน้องจะเสียชีวิตแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า งานนี้เรียนทิพย์แน่นอน เขาจบป.6 ค่ะ เอาส่วนไหนคิดวะ ว่าเรียนได้ แกจะติดคุกอยู่เดือนหน้าแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหรือไม่ก็ประหาร จำเลยมั่นใจว่ารอด จบม.6 แล้วหรือคะ ต้องไปนั่งเรียนม.1 ถึงม.6 ให้จบก่อนนะ อายุ 45 ยังนั่งเรียนกับเด็กๆได้ค่ะ ที่มันทำไปก็แค่จะล้อเลียนคุณอัด เรียนจริงกับความเจ้าเล่ห์ในชีวิตมันต่างกันนัก ทำตามคำแนะนำของแครอทแนะนำจ้า น่าสงสาร FC ควายเนาะเสียตังอีกล่ะส่งควายเรียนตอนควายแก่ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนว่าจบป.6 แล้วอาวุธม.6 มาจากไหน เดี๋ยวก็ได้อีกคดีหรอกปลอมแปลงเอกสารน่ะ ยังทันอยู่ไหมคงจะเจ็บใจ โดนทนายหลอกกิน น่าจะประมาณว่าถ้าวันใดที่ทนายหนีกลางคันก็จะว่าความเองละมั้ง ให้มันเรียน เรียนได้ก็ไม่มีทางจบสมองมันมีความสามารถตรงไหน ฮ่าฮ่าฮ่า ก็แค่ไปสมัครเรียนยังไม่เข้าคอร์ส เรียนให้จบมาก่อนค่อยมาพูดไปเรียนมาก่อน ช่างเขาเถอะแต่ถ้าเรียนจบมาจริงๆคนจะเดือดร้อนเสียหายอีกไม่ใช่น้อย คนคนนี้ไม่ธรรมดาเลย จริงค่ะ คนคนนี้หัวมันเหลี่ยมเหมือนกับบักบวบเลย อ้าวจบป.6 ต้องไปสมัครเรียนต่อม.1 ก่อนนะพวย ข้ามขั้นตอนอีกล่ะเดี๋ยวดีดไข่แตกเลยนะเนี่ย สมคิดที่ถูกตัดสินประหารชีวิตก็เรียนกฎหมายเหมือนกัน สรุปไอ้นี่จะเหมือนสมคิดทุกอย่างเลยใช่ไหม งานนี้เหมือนกัน 100% ตัวเองยังไม่รู้จักเคารพกฎหมายเสือกอยากเรียนกฎหมายซะงั้นทุเรศ มันอยากเทียบกับทนายต่อเต่าไง เห็นใครเด่นดังก็อยากจะเทียบเขาไปหมด ไม่มีคำว่าประมาณตน จบป.6 ตกป.4 เช็ควุฒิล่าสุดของจำเลยหรือยังคะ ว่าจบม.6 หรือเปล่าคะ หรือแค่หลอกพวก FC ควาย หรือแค่ทำคอนเทนต์ เขียนใบสมัคร แต่ไม่ได้สมัครจริงค่ะ เช็คด้วยอีอี สมองหมาปัญญาควาย จะมีปัญญาเรียนหรือไง ในคุกเขามีให้เรียนตามลำดับ ได้วุฒิม.6 แล้วก็เรียนต่อสุโขทัยธรรมาธิราช ตามลำดับ อ่านเอา ไม่ต้องไปนั่งเรียน แล้วก็สอบที่ในคุก มันยังไม่จบม.6 ใช่มันยังไม่จบป.6 ไหนวุฒิม.6 เอามาโชว์หน่อยดิ ปีที่แล้วบอกนักข่าว จบแค่ป.6 มาปีเดียวแกจบม.6 เลยหรอ ไอ้พวยชาติหมา เราก็ได้ยินที่มันบอกว่ามันจบแค่ป.6 มันพูดกับนักข่าว เห็นไลฟ์สดร้องเพลงไก่ย่างถูกเผาอยู่นี่ เหมือนจะประชดใครอยู่นะ ต้องดูในไลน์ของไอ้ใบเล่ จะเห็นว่าจำเลยเครียดอย่างหนัก เอาเงินไว้ให้ลูกเรียนหนังสือก่อนดีไหม คดีเยอะแยะ ยังจะมีอารมณ์ไปเรียน ควรเก็บตัวไว้ รอคดี แล้วคิดได้อย่างไรที่ไปเรียนหนังสือ ปวดหัวกับไอ้คนนี้ความรู้แค่หางอึ่ง อยากจะเรียนกฎหมาย ขี้โม้ไปหรือเปล่าคะ คนที่จบด้านกฎหมายต้องเป็นคนเรียนเก่งจริงๆนะคะ วุฒิอะไรที่ไปต่อกฎหมายได้ เรียนกฎหมายนานหลายปี จบม.6 ก็สมัครเรียนได้ แต่มันยังไม่จบม.6 ไอ้พวยมันจบแค่ป.6 ค่ะ ฮ่าฮ่าจะเรียนจบไหม หรือจะโดนฉีดยาเสียก่อน คิดว่าแดงใบเล่เป็นคนแนะนำให้ขำเลย FC ยกย่องให้มันไปเรียน เป็นบ้ากันทั้ง FC สมองไฟ